สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูวันนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องสิพามาเฮ็ดแกงปลาช่อนใส่บวบนะคะ จะไม่ทำเป็นแกงอ่อมด้วยค่ะพี่น้องอ่อมไร้หลอดแล้วนะคะพี่น้องซื้อเบื่อนะคะ อันนี้ปลาช่อนพอดีมีไข่พอดีค่ะพี่น้องล้างทำความสะอาดอย่างดีค่ะ ก็จะมีบวบค่ะบวบหอมบ้านเฮานะคะพี่น้องใบมะกรูดใบหอมค่ะ แล้วก็ผักชีลาวค่ะในนี้ก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสดเหมือนเดิมค่ะ นะคะ ก่อนอื่นเรามาลงมือทำเลยค่ะ เอาเครื่องแกงใส่ลงไปค่ะพี่น้องแนมเห็นบ่ค่ะบนนี้จะเทใส่หม้อนะคะขออนุญาตขยับมาอีกหน่อยนึง อ่ะหรือแนมบ่เห็นบ่ค่ะ ขยับออกกันเลยอะ หลังจากนั้นคั่วพริกให้หอมค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะ อาหารอีสานเย่าตรงแบบนี้ค่ะต้องคั่วพริกให้หอมค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำลงนิดนึงค่ะเพื่อไม่ให้หม้อเราไหม้ค่ะแต่หม้อเข้าไปกินมันก็จะฉุนมากนะคะพี่น้อง เอาละค่ะที่นี่ก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะค่อยๆพัดค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆให้พริกแกงเข้าสุกนะคะถ้าทำสูตรนี้สไตล์นี้ค่ะพี่น้องมันสิเฮ็ดให้แกงเข้าบ่ว่าแกงอ่อมแกงคั่วแกงเผ็ดกระซังมันสิมีความหอมความแซ่บนะคะ สำหรับสไตล์อีสานเลยค่ะพี่น้อง เวลาสดน้ำแกงนี่อุ้ยหอมหวนๆค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำให้ท่วมค่ะ กะเอาค่ะว่าพี่น้องเขาจะได้น้ำมากน้ำน้อยนะคะใส่ลงไปค่ะของย่างนี่สิเทเป็นแกงออเจาะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวบวบมันก็งามก็สิออกมานะคะสิบ่ใส่น้ำหลายค่ะพี่น้องก็จะใส่น้ำประมาณนี้ค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะใส่ปลาช่อนลงไปเลยค่ะ ปลาช่อนแล้วเย่าล้างเลยน้ำเกลือด้วยค่ะเอาเกลือคัดออกค่ะล้างออกค่ะพี่น้องเพื่อบ่ให้มันคาวนะคะ แบบนี้เลยค่ะตามด้วยใบมะกรูดค่ะใส่ลงไป นี่ค่ะ ปกติเมนูนี้ยะสุชอบเป็นแกงอ่อมด้วยพี่น้องนะคะแต่ว่า เย่าเห็นเมนูอ่อมดูแล้วบ่อยแล้วพี่น้องก็จะเบื่อนะคะก็เลยสภาพมาแกงแบบง่ายๆมันๆสไตล์อีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะให้คอยช้อน <coughs> ช้อนฟองออกน้ำค่ะรอให้ปลาสุกค่ะ ช้อนฟองออกค่ะมันจะเป็นฟองข้าวปลาฟองน้ำอีหยังต่างๆนี่แหละค่ะพี่น้องช้อนออกเนี่ยจักหน่อยนึงนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดปลาเข้าก็จะสุกค่ะ นี่ค่ะให้ช้อนออกเลยค่ะ ผู้ใดบ่กินเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลายคือเหย้าเลยค่ะพี่น้องหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวก็จะใส่บวบลงไป แบบนี้เลยค่ะ มีผักอีตูน้ำเลยค่ะพี่น้องนะคะบวบมันทับแน่บ่เห็นมัน นี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เปิดไฟแห้งๆค่ะพี่น้องบวบเฮาเคยสิบ่ดำแล้วค่ะถ้าปลาเข้าซุกดีๆค่ะๆก็สามารถคนได้เลยค่ะเพื่อให้บวบเราสุกนะคะโดนความร้อนนะคะบวบหอมค่ะซื้อเอาได้พี่น้องนะคะถ้าอยู่บ้านเฮาก็พอได้ปลูกได้หาอยู่ค่ะสมัยก่อนป่านะคะเห็นเราเฮ็ดงานอยู่ในกันนี่เราปลูกขึ้นตามเสาไฟขึ้นตามยางก็พอได้กินได้ยางในลาวอยู่ค่ะพี่น้องซุมื้อนี้เพิ่นห้ามนะคะกลัวไปพันสายไฟพันนั้นพันนี้ก็เลยได้ซื้อกินเอาค่ะ เอาละค่ะพอปลาเข้าสุกดีเริ่มข้นเลยค่ะหลังจากนั้นค่ะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะอันนี้คือตัวช่วยทำให้กับข้าวยาวอร่อยเพราะว่าฝีมือไม่มีค่ะตามด้วยน้ำปลาร้า หยอดลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะเราจะใส่เกลือนะคะ เพราะว่าใส่ปลาร้าแล้วก็บ่ใส่น้ำปลาค่ะ พอค่ะ แล้วก็ตามด้วยชูรส อันนี้คือชูรสหนึ่งช้อน ช้อนกาแฟพอค่ะคุณน้อง เอาละค่ะเดี๋ยวเราต้มไปเรื่อยๆรอให้บวบสุกจะข้าวหนึ่งค่ะเพื่อปิดท้ายด้วยผักชีลาวกับใบหอมค่ะพี่น้องนี่คือเสน่ห์ของการทำอาหารอีสานทำง่ายค่ะทำให้ถูกปากเรานะคะแต่ว่าเขาต้องเอาใจใส่ในนิดนึงแต่ที่จะไม่ฟองอยู่สิเขาก็ช้อนออกค่ะเพื่อให้น้ำซุปเขาบ่มีกลิ่นคาวบ่มีกลิ่นเหม็นสาบเป็นอย่างนะคะพี่น้อง แบบนี้เลยค่ะ เอาละค่ะหลังจากนั้นชิมรสดูหน่อยนึงค่ะ อืมโอเคค่ะพี่น้อง นัวล่ะมีความเข้มความหอมมีอย่างบนละค่ะ ใส่ได้ละจ้ะ เอาละค่ะเดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยใบแมงลักกับใบ ผักชีลาวแล้วก็ใบหอมค่ะใส่ลงไปค่ะ นะคะอันนี้คือแกงปลาด้วยจ้ะแกงปลาใส่บวบใส่ผักชีลาวหอมๆค่ะ ป้ากินผักหลายๆค่ะพี่น้องนะคะ หอมหวนๆเลยค่ะที่นี่ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงปลาช่อนใส่บวบใส่ผักชีลาวหอมๆค่ะ พี่น้องมาค่ะ เดี๋ยวยาสยกออกไปตั้งให้เบิ่งมองแจ้งๆจ้า แล้วล่ะค่ะ พี่น้องมือเทศใส่ถาดให้เบิ่งค่ะเพราะว่าใส่หม้อมันสูงไปค่ะ พี่น้องพี่น้องจะเห็นบ่ทั่วถึงนะคะแกงปลาค่อใหญ่ใส่บักบวบใส่ผักชีลาวหอมๆค่ะ ใส่ใบหอมลงไปกำลังร้อนๆค่ะ พี่น้องปลาล้างทำความสะอาดอย่างดีรับรองว่าบ่มีคาวค่ะแซ่บค่ะ พี่น้องนะคะ หอมผักชีลาวห้วนๆใส่ผักอีตูไปนำนะคะ บางคนนะคะ พี่น้องอาจจะใส่เป็นข้าวคั่วเป็นแกงอ่อมก็ได้ด้วยจ้ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เย้าแกงแบบอีสานบ้านเฮาแกงบ่ได้แบบไม่ใช่แกงอ่อมอ่ะเป็นแกงแกงสดน้ำจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องน้ำในหม้อก็ยังมีอีกนะคะนี่แหละค่ะ เป็นการทำอาหารง่ายๆนะคะ ความแซ่บอยู่ที่ปลาช่อนด้วยค่ะ ล้างด้วยเกลือค่ะล้างออกให้เบิดเมือกเบิดเมืองนะคะพี่น้องรับรองว่าบ่มีคาวค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆด้วยจากพี่น้องมาค่ะมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ แกงปลาค่อใหญ่ใส่บักบวบใส่ผักชีลาวจ้า